สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กิจกรรม TYC นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ชุมชนตำบลบ้านโพเรานะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมวันพ่อขึ้นนะครับ ในช่วงเช้าก็จะเป็นการแข่งวิ่งประกวดมินิมาราธอนครั้งที่ 9 ของชุมชนตำบลบ้านโพเราครับ ส่วนภาคกลางวันนะครับ จะมีการแข่งฟุตบอลนะครับ ส่วนตอนเย็นจะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรและจะมีการประกวดร้องเพลงครับ ซึ่งดิวก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้ววันนี้นะครับก็อยากจะพาเพื่อนทุกคนครับไปดูบรรยากาศตอนเช้าของกิจกรรมวิ่งประกวดมินิมาราธอนของเราครับ ครับนี่ก็เป็น ประชาชนนะครับที่อยู่ในชุมชนตำบลบ้านโพเราครับ ที่มาร่วมประกวดแข่งวิ่งมินิมาราธอนของเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่คึกคักกิจกรรมหนึ่งที่ชุมชนตำบลบ้านโพเราให้ความ ร่วมมือในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นครับ แล้วก็ชุมชนตำบลบ้านโพเรานะครับได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาเป็นประจำทุกปีครับ จึงเป็นที่น่าสนใจของชุมชนตำบลบ้านโพเราครับ ก็ ท่านใดครับที่ว่างนะครับ ก็อยากให้เข้ามาเที่ยวที่ชุมชนตำบลบ้านโพเราครับ ซึ่ง ในตอนกิจกรรมตอนเย็นนะครับ จะมีการประกวดร้องเพลงแล้วก็มีดารารับเชิญนะครับ ในการมาให้ความบันเทิงให้แก่ท่านผู้ชมครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ กับพวกเรานะครับ TYC นะครับเด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชนครับ สวัสดีครับ
นะคะ นักวิ่งนะคะที่ยังเดินอยู่นะคะเรียนเชิญข้างหน้าเลยนะคะ นั่งที่เก้าอี้ได้เลยค่ะนั่งให้เต็มก่อนนะคะแล้วค่อยไล่หลังไปนะคะ